และนี่คือสิ่งที่ฉันค้นพบใน moshimoshi และแน่นอนว่าฉันจะต้องกลับไปซื้ออีกแน่นอน นั่นก็คือน้ำหอมทุกคน วันนี้ฉันเดินเข้าไปใน moshimoshi แล้วก็ไปตรงโซนน้ำหอม แล้วก็ลองไปดมเล่นๆดู แต่ก็ไม่คิดว่า จะหอมขนาดนี้ทุกคนแบบ มันหอมมาก หอมจนแบบต้องซื้อกลับบ้านอ่ะ มันคือตัวนี้ค่ะทุกคน ของ moshimoshi นะคะ ชื่อว่า Forward Twilight ตัวนี้ก็คืออยากให้ผู้หญิงทุกคนเดินเข้าไปโซนน้ำหอม moshimoshi แล้วก็ไปดมก่อน ซึ่งมันราคาถูกและหอมมาก และก็ติดทนจนแฟนแบบหันมา หอมจังอะไรอย่างนี้ อยากให้เห็นมากหอมมากจริงๆ ตัวนี้ทุกคน เป็น moshimoshi แล้วขวดน่ารักมาก แพ็กเกจน่ารักมาก เราไม่คิดว่า moshimoshi จะหาน้ำหอมมาได้หอมขนาดนี้ คือจนเราต้องแบบซื้อกลับบ้านอะเดี๋ยวฉีดให้ดู หอมมาก หอม หอม feel แบบหอมแป้งๆหวานๆแบบสาวๆควรไปเดินไปดมนะ ตัวนี้ถูกและดีเราได้มาในราคาแค่ 229 บาท นี่แหละ ถูกและคู่ควร